งแบบนี้นะ
อืมแต่ว่า
โอ้ลูกสะใภ้บ้านนั้น สุดยอดเลยครับ
หรือไม่ก็โกรธโกรธใครมา
เนี่ยคุณแม่ผมวันที่สิบเนี่ยครบแปดสิบปี ปีวอก ที่บอกพี่จอแปดแปดสิบเอ็ดเหรอ อ้าวเหรอ ผมนึกว่าแปดสิบ นี่คุณแม่โสภานะครับทุกคน นี่ เห็นไหมแบบนี้เดี๋ยวไปดูไปตามดูคุณแม่ที่รายการจดหมายเหตุกรุงศรีได้เลยนะทุกคน <coughs> ทุกคน นี่เลยนะครับ อ้าวละทำเลยเหรอ ทันป่ะ ทันทันถ่ายเลยจบเลยทีเดียวเลย <laughs> เดี๋ยวทองพับต่อเลยพี่
อะไรนะเนี่ย
หนุ่มทองพับ
อ๋อ
อ่าพี่ได้ต่อเลย <laughs> ต่อเลย
เอาเอาเอามาทำ ต้องต้อง
อ่าเดี๋ยวพี่เอามุมไหนเออต้องอันนั้นมืดป่ะพี่รัฐ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ตากล้องเขาจัดก่อนว่าตรงไหนมุมสว่างไม่สว่าง
ตรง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 นั้นเป็นชานนะป่ะฮะ
ใช่เป็นชาน
ตรงชานเอาไปตรงชานได้ไหมดู
พี่รัฐเอาไปข้างนอก แสงมันแสงมันได้สว่าง แต่ข้างนอกใช่ในข้างในมันมองไม่เห็น เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เข้าไปดู
อืม
นี่เลยครับทุกคนใครสนใจน้ำพริกไปนานะครับ ขณะนี้พริกไปนากำลังส่ง ส่งผลการโหวตอาหารเรียกว่าเมนูอาหารที่หายไปนะครับ ของ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ มาเลยมา